ทำไมคนรวยถึงไม่กลัวการเป็นหนี้ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในขณะที่หลายคนกลับมองว่าการเป็นหนี้นั้นควรเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงนะครับ คนรวยกลับมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะพวกเขามักจะไม่กลัวการเป็นหนี้และยังมองว่าหนี้อาจจะเป็นเครื่องมือทางการเงินนะครับ ที่สามารถช่วยเพิ่มความมั่งคั่งได้ เรามาดูกันนะครับว่าทำไมคนรวยถึงไม่กลัวการเป็นหนี้นะครับ อันดับแรกก็คือการใช้หนี้เพื่อการลงทุนนะครับ คนรวยนะครับมักใช้หนี้เป็นเครื่องมือในการลงทุน พวกเขาจะมองถึงการกู้ยืมเงินนะครับ เพื่อมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น เช่นอสังหาริมทรัพย์ หุ้นหรือธุรกิจนะครับ โดยพวกเขาเชื่อว่าผลตอบแทนของการลงทุนจะสูงกว่าดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายในหนี้นั้น ซึ่งหากการลงทุนประสบความสำเร็จมูลค่าของสินทรัพย์นะครับ จะเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้สามารถชำระหนี้ได้อย่างสบายมากขึ้น อย่างที่ 2 การบริหารนะครับ จัดการหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ คนรวยนะครับจะมีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะรู้จักเลือกใช้หนี้ที่มีดอกเบี้ยต่ำและเงื่อนไขที่เหมาะสมนะครับ นอกจากนี้ยังรู้จักวิธีการจัดการหนี้ที่มีผลกระทบต่อสถานะทางการเงินที่น้อยที่สุด เช่นการทำรีไฟแนนซ์เพื่อเปลี่ยนหนี้ดอกเบี้ยสูงเป็นหนี้ดอกเบี้ยต่ำหรือการจัดการกระแสเงินสดให้สามารถชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดนะครับ อย่างที่ 3 การสร้างเครดิตที่ดี คนรวยมักมีเครดิตที่ดีเนื่องจากมีประวัติการชำระหนี้ที่ดี แล้วก็มีรายได้ที่สูง เครดิตที่ดีนะครับจะช่วยให้พวกเขาสามารถกู้ยืมเงินได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าทำให้การเป็นหนี้ไม่ใช่สิ่งที่เรื่องที่จะต้องน่ากังวลนะครับ อย่างที่ 4 การมีสินทรัพย์ที่หลากหลาย คนรวยนะครับ มักจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร แล้วก็การมีสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ จะช่วยกระจายความเสี่ยง แล้วก็ความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงด้วยทำให้มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ตลอดเวลานั่นเองครับ ความเชื่อมั่นในศักยภาพในด้านการเงินนะครับ คนรวยมักจะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพการเงินของตัวเองนะครับ โดยจะมองหาการใช้หนี้นะครับ เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาส แล้วก็การเพิ่มมูลค่าในระยะยาว โดยเชื่อมั่นว่าตัวเองมีความสามารถในการทำเงิน และการบริหารการจัดการหนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง อย่างที่ 6 นะครับ การใช้หนี้เป็นเครื่องมือทางภาษีนะครับหนี้สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการลดภาระภาษีได้ เช่น ดอกเบี้ยจากการกู้ยืมเงินนะครับ เพื่อลงทุนในธุรกิจสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีลงได้ทำให้ภาระภาษีลดลง แล้วก็เพิ่มผลตอบแทนสุทธิการลงทุนด้วยเช่นกันครับ โดยสรุปนะครับ การเป็นหนี้สำหรับคนรวยไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับ กลับเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่ง และก็เพิ่มมูลค่าได้นะครับ หากมีการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้ทักษะในการลงทุนเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ การจัดการหนี้การสร้างเครดิตที่ดี แล้วก็การมีสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ จะช่วยทำให้สามารถใช้หนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาส แล้วก็เพิ่มผลตอบแทนในระยะยาวได้ครับ